ทยอยมาคันนี้ได้นะ สองคันหน้านี่เขาหมายถึงคันนี้กับ
หน้าได้ครับคันหน้าได้ครับ
ยิ้มร้อนยิ้มร้อนคันหน้าไหม
ตามตารางหมายเลข2หรือเปล่าเอ่ยภาพเราด้วย
นะครับแล้วพอช่วงบ่ายเราจะพาพี่
นะครับแต่มันมีความเป็น symbolic อยู่ในภาพนะครับก็เลย ในการสร้างเรื่องราว นะครับ เนี่ยท้องฟ้าเนื้อไอ้ที่ซ้อนมามันจะไม่เข้ามาอยู่ตรงนั้นการจะ present อะไร ตอนนี้จะ
ขอบคุณนะครับที่มากันแล้วก็หวังว่าพวกท่านจะมา
นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เอาโดรนบินถ่ายได้ไหมคำตอบก็ยังไม่ได้นะครับต้องรอ
เบิร์ดด้วยนะครับขอบพระคุณครับที่ให้พี่เบิร์ดด้วยนะครับ
1 2 3ครับ
โอเค คนไหนที่อยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าได้ภาพแล้วรบกวน อันนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แห้งๆนะ พวกเราก็แข็ง